ArisajungWorld
สวัสดีค่ะน้ำวิสาจังเวิลด์นะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้ำนะคะ ในคลิปเปิดกล่องนั่นเองนะคะ ซึ่งในคลิปเปิดกล่องในครั้งนี้เนี่ยก็คือน้ำเนี่ยได้ box set นะคะของ Catrice Cosmetics นะคะ นี่ คือดีใจมากที่ได้เซตนี้มานะคะ จากทาง BEAUTRIUM นั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยน้ำก็จะมาเปิดให้ดูทั้งหมดเนี่ยในนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบ ชิ้นด้วยกันนะคะ คือเยอะมากเลย แล้วก็เป็นแบรนด์ที่น้ำชอบอยู่แล้วนะคะ ตัว Catrice เองเนี่ยก็เอ่อเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนคงรู้จักนะคะ เพราะมันเป็นแบรนด์นำเข้านะคะ จากทางฝรั่งเศสนั่นเอง ราคาเนี่ยก็ถือว่าถูกมากนะคะ ถ้าเทียบกับคุณภาพที่ได้รับเนี่ยคือสีสวยคุณภาพดี packaging ก็คือดีมากเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ในกล่องนี้ที่น้ำได้มานะ ก็นี่เขาบอกว่ามันเป็นเครื่องสำอางคอลเลกชันใหม่ปี ยี่สิบยี่สิบ นี้นะคะ นี่ก็ได้มาตามนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูเปิดกล่องมาได้อย่างนี้เลยนะคะ คือยังมีอีกที่ถือมาไม่หมดนะ ได้มาหลายชิ้นมากนะคะ เดี๋ยวน้ำเนี่ยจะหน้าสดให้ดูนะคะ แล้วก็แต่งเครื่องสำอางที่ได้มาให้ดูกันนะคะ ว่าพอแต่งออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะแต่งให้ดูว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ได้อะไรมาบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็หน้าสดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นสกินแคร์นะคะ ก่อนการแต่งหน้านั่นเองนะคะ เป็นตัวเซรั่มที่มีส่วนผสมของกรดไฮยาลูแอซิด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว แล้วก็เติมเต็มให้ผิวดูฟูอิ่มน้ำนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ มาตัวนี้เดี๋ยวมาเริ่มลงกันก่อนการแต่งหน้าเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหัว dropper นะคะ เป็นหลอดหยดอย่างนี้ นี่เดี๋ยวเราจะหยดที่มือเราก่อน แล้วก็มาทาที่หน้า
โอ้กลิ่นหอมมาก
กลิ่นเป็นผู้ดีมากเลยนะคะ ซึ่งตัวแบรนด์เนี่ยก็คือเขาเขียนว่า made in France นะคะ ก็คือฝรั่งเศสนั่นเอง
โอ้โหรู้สึกว่าแบบหน้ามันลื่นนุ่มมากเลยนะนี่คือจากผิวแห้งกร้านเมื่อกี้นะจากผิวแห้งๆเนี่ยทำให้รู้สึกดีมากเลยอืม
ต่อมานะคะก็คือตัวนี้เลยคอนซีลเลอร์นะคะ นี่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคอนซีลเลอร์สูตรใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ช่วยให้การปกปิดระดับปานกลางจนถึงปกปิดสูงสุดนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า บาทนั่นเอง จะมาในรูปแบบของหัวฟองน้ำนะคะ อย่างนี้ นี่หัวฟองน้ำใช้งานง่ายนะคะ ข้างล่างนะคะก็จะเป็นตัวที่หมุนเพื่อให้ตัวเนื้อครีมไปอยู่ที่หัวแปรงนะคะ หัวฟองน้ำของเรานั่นเอง เราก็จะแบบแต้มจุดที่เป็นสิวนะ นี่แต้มจุดแบบใต้ตาอย่างนี้ แต้มไปเลย จริงๆใช้ฟองน้ำนะคะ เกลี่ยก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัวที่แบบเป็นแปรงก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวน้ำลองใช้มือก่อนแล้วกัน น้ำจะไม่ได้ลงพวก บี บี รองพื้นนะ น้ำจะลงเป็นตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในกล่องเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ขี้เขียนคิ้วมานะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอเขียนคิ้วนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเขียนคิ้วนะคะ ต่อมานะคะก็มาในส่วนของอายแชโดว์นะคะ นี่ก็จะเป็น palette นี้เลยนะคะ เป็น Palette Eyeshadow Palette เนื้อฝุ่นนะคะ สิบสี่ เฉดสี โทนสี Rose Nude นะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันสวยมากเลยนะสำหรับสีเนี่ย ก็จะเป็นสี matte นะคะ แล้วก็มีสีที่เป็นแบบ glitter วิ้งวิ้งนะ มีหลายแบบให้เลือกเลยนะคะ เป็นสีหลายโทน แล้วก็เป็นสีที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริง นี่อันนี้คือสีที่น้ำสวอตมานะคะ นี่ คือสีน่ารักมากนะคะ แล้วก็มีให้เลือกหลายเฉดสี มีทั้ง matte แล้วก็วิ้งอยู่ใน palette เดียวกันนะ เป็นสีที่ใช้กันบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้สีที่เป็นแบบ glitter นะคะ ก็คือสีสีเบอร์ที่สามนะคะนี่หลุมที่สามสี Vision นะ เราจะทาทั่วเปลือกตา คือชอบสีที่เป็นวิ้งวิ้ง มันทำให้ตาเรานะคะ ดูสว่างขึ้นนะ นี่เราจะเริ่มทา ทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็ทาตรงตรงนี้ มาตรงหัวตาแล้วก็ตรงขอบข้างล่างตานะคะ แล้วก็ใช้สีหลุมที่ห้านะคะ ก็คือ Metallic Peach ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ อันนี้วิ้งอันนี้นะ มาคัดเบ้านะคะ ก็ตรงตรงนี้ด้วยหน่อยนึง นี่สังเกตได้ว่าข้างที่แต่งกับข้างที่ไม่แต่งนะคะ ก็ตาข้างนี้จะดูสว่างสดใสขึ้นนะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทาอายแชโดว์นะคะ ทั้งสองข้าง ก็สังเกตว่า palette เนี่ยตัวเนื้อฝุ่นเนี่ยมีความที่ละเอียดมากนะคะ แล้วก็ติดเปลือกตาได้ดีเลยนะคะ ต่อมานะคะก็มาต่อกันที่ตัวอายไลเนอร์นะคะ ของเขาก็คือเป็นอายไลเนอร์สูตรกันน้ำนะคะ ติดทนนานตลอดวันนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ มาเดี๋ยวเราจะกรีดกันนะคะ กันน้ำด้วยก็คือดีมากเลยนะสำหรับแบบคนที่เอ่อต้องไปเจอน้ำอะไรอย่างนี้นะ มีเหงื่ออะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบไม่หลุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกรีดให้ดูนะ เส้นเนี่ยคือเล็กมากๆเลยนะคะ จากที่น้ำลองแบบกรีดตรงแขนทดลองให้ดูกันนะคะ มาเราจะกรีดตาเลยนะ คือด้วยความที่เขาเส้นเล็กเนี่ยทำให้เรากรีดได้ชิดโคนขอบตามากเลยนะคะ บางคนอาจจะกรีดได้เล็กกว่าน้ำนะ เพราะว่าแบบกรีดได้ดีมากเส้นเล็กนี่ก็กรีดแล้วก็จะได้ตาที่ดูโตขึ้นประมาณนี้ จากนั้นนะคะในส่วนของตาเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการปัดมัสคาร่านะคะ ให้มีขนตาที่เด้งงอนขึ้นนะคะ มัสคาร่าตัวนี้นะคะก็คือมัสคาร่าหัวแปรงไฟเบอร์นะคะ มาในรูปทรงนาฬิกาทรายนะคะ ช่วยให้เข้าถึงขนตาทุกเส้นนะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเอง ยังไม่เคยลองใช้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอปัดแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หัวแปรงนะคะ ก็จะเป็นแบบหัวแปรงละเอียดอย่างนี้ มีความแบบละเอียดมาก มาจะลองปัดกันเลยนะคะ มีความเด้งนะคะ มีความหนาเด้ง โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตานะคะ แล้วก็มีของอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจเลยนั่นก็คือตัวลิปนะคะ ซึ่งตัวลิปเนี่ยเขาบอกว่ามันมีสารสำคัญนะคะของ Hot Chili Extract นะคะ เหมือนเป็นสารจากพริกนั่นเองนะคะ นี่ก็คือตัวนี้เลยเป็นลิปเหมือนเป็นลิปกลอสนะคะ ลิปที่ให้สัมผัสเผ็ดซาบซ่าสุดขีดจากชิลลี่นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นลิปที่มีทั้งความเย็นจากเมนทอลนะคะ แล้วก็เผ็ดซาบซ่าจากชิลลี่นั่นเอง เรามาลองกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ มาเดี๋ยวลองทาเลยนะคะ จะลงลิปกลอสก่อนเลย คือทาแล้วรู้สึกว่าปากเย็นมากนะ ไม่รู้ว่ามันแบบให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าปากเราเนี่ยมันเจอเจอรู้สึกมันแบบปากมันอิ่มๆขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีแบบเป็นลิปแบบ plumper ที่ทำให้ปากเราเนี่ยมีความเอ่อหนาใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ให้ความรู้สึกเย็นนี่คือแน่นอน แต่ไม่รู้ว่ามันมีเอฟเฟกต์ตรงนั้นหรือเปล่าไปลองดูนะ แต่คือรู้สึกเย็นสบายนะ ก็เย็นมากจริงๆ เออเย็นเย็นเพราะเมนทอลอะไรประมาณเนี้ยต่อมานะคะเขาก็มีลิปอีกแท่งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยเป็นลิปติกเนื้อ matte นะคะ โทนสีนูดนะคะ เม็ดสีแน่นชัดปกปิดริมฝีปากได้อย่างเรียบเนียนนะคะ ติดทนยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงโหติดทนนานมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้ เบอร์ที่น้ำได้มานะคะ นั่นก็คือเบอร์ ศูนย์สองศูนย์ นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีนี้เนี่ยทาออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะลองทาทับไปกับลิปตัวเมื่อกี้เลยนะ แต่รู้สึกว่าเหมือนปากมันแบบชาๆไม่รู้มันเจอหรือเปล่านะมาเราจะทาเลยนะคะสำหรับลิปอีกตัวหนึ่งนะ หืมสีน่ารักมาก สีก็จะได้แบบประมาณนี้นะ ปากน้ำยังไม่ได้ทาพวกแบบอะไรรองพื้นเลยนะ ก็จะเป็นสีที่ผสมกับสีปากของน้ำนะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือตัวแป้งตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแป้งที่เขาบอกว่าเป็นแป้งอัดแข็ง translucent นะคะ กันน้ำกันเหงื่อป้องกันแสงแดด เอส พี เอฟ สิบ นะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง สามารถใช้ทาในช่วงเช้าเป็นประจำนะคะ หรือว่าใช้เป็นแบบ touch up ระหว่างวันได้นะคะ ตัวเนื้อแป้งเนี่ยคือน้ำดูแล้วก็คือเป็นสีขาวนะ แบบนี้คือแปลกมากเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอลองแบบทาทาแล้วจะเป็นไงบ้างนะคะ เดี๋ยวน้ำจะใช้ตัวแปรงนะคะ ของน้ำเนี่ยวนๆ แล้วก็มาลองทาดู ครึ่งหนึ่งก่อน รู้สึกว่ามันผ่องขึ้นนะคะ ตรงบริเวณฝั่งนี้ที่ทานะ แล้วก็ผิวมันรู้สึกมันลื่นๆ แล้วก็ matte ขึ้นนะอืม เป็นแป้งที่ซับความมันของเมคอัพได้ดีนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าแบบห้าในหนึ่งอ่ะ ก็คือช่วยได้หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการ matte การ waterproof นะคะ กันน้ำได้ แล้วก็กันเหงื่อ แล้วก็ fixing เครื่องสำอางได้ แล้วก็มี เอส พี เอฟ สิบ ด้วยนะคะ นี่ตามที่เขาบอกเลย ก็คือรู้สึกว่าดีมากเวลาแบบ ทาไปบนผิวนะอ๋อแล้วก็อีกสองอย่างที่มีมาในกล่องนะคะก็คือตัวยาทาเล็บสองตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะแนะนำคือน่าสนใจมากนั่นก็คือตัว base coat สูตรใหม่ค่ะที่มีส่วนผสมมาจากธรรมชาติ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมนะคะมาจากธรรมชาตินะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ทำลายผิวเล็บนะคะแล้วก็ปกป้องสีเล็บจากการทาเล็บไม่ทำให้เล็บเหลืองไม่มีกลิ่นฉุนนะคะช่วยให้สีทาเล็บติดทนยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะคือลองทาแล้วเนี่ยเนี่ยลองทาที่นิ้วโป้งเนี่ยมันมีความแบบวาวอะเล็บดูสุขภาพดีวาวๆนะคะนี่แบบสะท้อนแสงแล้วก็สามารถทาก่อนจะทาสีเล็บได้นะคะนี่ก็คือสีเล็บอีกขวดนึงนะคะคือขวดนี้นี่น้ำได้ตัวสีนี้มานะคะนั่นก็คือเขาบอกว่าเป็นสีทาเล็บสูตรเจลนะคะแห้งง่ายราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะสีที่น้ำได้มาก็คือสีเก้าสิบห้านะคะก็จะเป็นสีออกโทนส้มนะคือทาแล้วรู้สึกว่ามือเราสว่างนะคะสีผิวเราสว่างขึ้นนี่มือดูสว่างขึ้นนี่สวยมากเหมือนกันเป็นน้ำยาทาเล็บสูตรเจลติดทนนานเจ็ดวันนะคะโดยไม่ต้องพึ่ง top coat นะคะเคลือบเล็บให้ดูมีสีสันสดใสเงางามนะคะอุดมด้วยคุณค่าการบำรุงด้วยสารสกัดจากอาซาออยนะคะก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับของสิบชิ้นในกล่องที่น้ำได้มาของ Catrice นะคะก็เป็นแบรนด์ที่หาซื้อได้ง่ายนะคะซื้อได้ใน BEAUTRIUM ก็ได้นะคะสามารถซื้อได้ง่ายราคาดีแล้วก็คุณภาพเนี่ยเกินราคามากๆเลยนะคะเพราะเป็นสินค้านำเข้าจากทางฝรั่งเศสนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะและใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งติดตามช่องน้ำด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้ำเองสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาไปแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ArisajungWorld